สวัสดีครับพี่น้องชูยาฟ้าวให้กูถ่ายคลิปแน่ยาฟ้าวโอ้ยพี่น้อง อันวันนี้เราอยู่บ้านสวนนะคะ วังสะพุงนะแนว โอ้ยอีจานยาฟ้าวโอ้ยมันฟงโอ้ยมันดง อันเพิ่นกำลังสิก้อยกุ้ง อันแม่นมโอ้แม่นมพระเอกอาร์มพระเอกไฟใหม่พระเอกฟ้าผ่าเอ้ยวงนี่มักแต่ฟ้าผ่าเด้อพระเอกก็ได้เป็นพระเอกฟ้าผ่านางเอกก็ได้เป็นนางเอกฟ้าผ่า เอาไม่หยังจามบ่นี่เอาเขียวแหนเลยติปาดที่ตัวพี่น้องมาเบิ่งอันเมนู อันอยู่กลางสวนนะคะ อันก้อยกุ้ง กุ้งโคโยตี้กุ้งเขย่านะคะ จากอันพระเอกอาร์มน้อยทศพลนะคะ <laughs> มาเบิ่งกับแม่นมเพิ่นแม่นมอามกับแม่นมจับเอาเลยค่ะเอาดิ้นดอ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 เลยค่ะ นี่ค่ะกำลังเอาลงนะคะ นี่กุ้งโคโยตี้ไอ้ไอ้ยอกยอกสั้นขึ้นสั้นให้โน่นี่เออเออสั้นขึ้นเฮึบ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 เออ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 เลิศ
เฮ้ยมันบ่อันนั้น
มันบ่นั่นบ่มันบ่หล่อนมึงต้องคนซะก่อนคนจังหน่อยจังเขย่า
ไม่นำ
เออหนูไม่กลัวจามนะนี่กลัวไหม
ไม่กลัว
กลัวไหมกลัวจามไหมกลัวเหมือนน้องเพชรน้องพลอยกลัวจามนะกลัวกุ้งไม่ต้องกลัวกินเลยกินเลยครับยำเลยยำจามไปเอาตะไคร้ไหมจามเอาบ่เลิกดอกลอยน้ำไปก็ได้ความซะปุ่นไปทางปุ่นจามไปฟังน้ำคุณพี่น้องบรรยากาศดีดี รอบก่อนนั่นมีต้นไม้หลายต้นอยู่แถวนี้ รอบนี้ไม่มีต้นไม้เลย
เอาต้องใส่ผักกาด
แนวอยากแนวกินหลากหลาย
อันนี้เหรอ
ทางปุ่นกำลังต้มเส้นฟดบอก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 นี่ต้มเส้น สูตรวังสะพุงบ่แม่นสูตรอุดรนะสูตรวังสะพุงนะ มันพอแล้ว พอดีกินแล้วโอ้ยอีจามแม่เมืองทองอีจามกับหมอเมืองเจ้าเมืองทองอีจามกับหมอ
เอาอันนี้ไปอย่างเดี๋ยวคันเอาหม้อมาตั้งพี่สิได้ตักต้มเส้นเลยแบบเนี้ย
จามมึงจะเท่าอดากก้อนกลัวพี่น้องพี่น้องมึงเนี่ยบรรยากาศมันเนี่ยบรรยากาศเลือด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 เปิดเสือแนวอยากแนวกินกันหลากหลายอย่างพี่น้องมาเบิ่งนี่อันนี้กำลังเห็ดกุ้งโคโยตีนี่เออเออพร้อมกินแล้วมันบ่
โดยเฉพาะนะนี่
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนะนี่แม่เพิ่นกำลังทางหนึงกับกำลังสีไก่เออ
ย
อันนี้ยำสลัดค่ะ
ำ
สลัดรวม
ยำสลัด
อันนี้พร้อมทานค่ะ
โอ้มาเป็นตะอีจามจอยเถอะเนาะยำสลัดพะนะ
ยำผักรวม
จอยวันนี้ล่ะจามเอ้ยมึง
อันนี้หากินง่ายเด้อ
อันนี้เฮ็ด
อร่อยชิมชิมชิม
เฮ็ดวันนี้เทสมาให้กินโดยเฉพาะ
โอ้ยขอบคุณนะคะ
ห้องไหนเนาะเราจะเอาตั้งเลย
เอาสิยังแม่
ตั้งเทิงนี่เลย
นี่ไม่เอาอันนี้ออก
มีหมองตั้งบ่ล่ะ
เนี่ยเอานี่ออก เอานี่ออก
เดี๋ยวเตงอ่ะอยากจะไปพักผ่อนกายา
อยากไปแน่อยากไปแน่
จ้าบ้านนี่ยังกับแม่ งานหั่นบ้านยัง
บ้านนำเจริญ
ไม่ใช่อันบ้านงานก็คือ
เอาลงบ้านแล้ววะเนี่ย
เขาอย่างก็
หึ
เขาหลวง เขาหลวง
อ๋อบ้านเขาหลวง
เขาหลวง
ตำบลเขาหลวงอำเภอวังสะพุง จังหวัด เมียงเลยเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ
ไผ่กำลังมาต้มเส้นเนี่ยแล้ว
มันสูง